แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook มัลลิกา บุญมีตระกูลมหาสุขนะคะ โดยได้โพสต์ว่าช่วยชาวนา จุรินทร์ประกาศเกณฑ์กลางข้าวงวดหก ขอจ่ายส่วนต่างชาวนาวันนี้อีกกว่า เจ็ดหมื่น ราย ใกล้ปีใหม่จ่ายชาวนาทะลุกว่า สี่ ล้านรายแล้ว สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เวลา แปดนาฬิกานางมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุข ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า ประกาศกระทรวงพาณิชย์เรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ งวดที่ หก นะคะ วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามนโยบายประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือโครงการประกันรายได้ชาวนาปีสองโดยนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ โดยทางกระทรวงพาณิชย์ได้ออกประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ งวดที่ หก ตามเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้นะคะหนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิเกณฑ์กลางตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสิบสองจุดสี่สอง บาท ชดเชยตันละ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าแปด บาท ได้รับการชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่งสอง บาท สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่เกณฑ์กลางตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยจุดเจ็ดสี่ บาท ชดเชยตันละ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดสองหก บาท ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดหนึ่งสี่ บาท สาม ข้าวเปลือกเจ้าเกณฑ์กลางตันละ เก้าพันสองร้อยสิบห้าจุดหนึ่งห้า บาท ชดเชยตันละ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่จุดแปดห้า บาท ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ สองหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ บาท สี่ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีเกณฑ์กลางตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด บาท ชดเชยตันละ แปดร้อยสิบเจ็ดจุดแปดสาม บาท ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ สองหมื่นสี่ร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า บาท และ ห้า ข้าวเปลือกเหนียวเกณฑ์กลางตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหกจุดแปดเจ็ด บาท ชดเชยตันละ เจ็ดร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่งสาม บาท ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบจุดศูนย์แปด บาท นางมัลลิกากล่าวว่าจากประกาศนี้นายจุรินทร์ได้แจ้งเกษตรกรทราบทั่วกัน ทั้งนี้ขั้นตอนจากนี้คือกรมส่งเสริมเกษตรกร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส จะประสานงานกันโดยขั้นตอนสุดท้ายคือ ธกส.มีหน้าที่โอนเงินส่วนต่างให้กับบัญชีเกษตรกรโดยตรง ซึ่งจะต้องภายใน สาม วันทำการจะตรงกับวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีเกษตรกรได้รับชดเชยตามข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตร งวดนี้จำนวน เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ครัวเรือน ทั้งนี้เกษตรกรกลุ่มนี้สามารถตรวจสอบบัญชีหลังวันที่ สิบเจ็ด ได้เลย อย่างไรก็ตามตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา เราได้จ่ายเงินประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวไปช่วยเกษตรกรชาวนาแล้วเกือบ สี่ ล้านราย ขณะนี้ยังคงเหลือชาวนาที่แจ้งเก็บเกี่ยวข้าวอีกไม่กี่หมื่นราย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวนาภาคอีสาน โดยสัปดาห์หน้าจะประกาศราคาเกณฑ์กลางอีกและจ่ายเงินในกลุ่มต่อไป ให้ทันได้ใช้เงินส่งท้ายปี จากนั้นจะเป็นต้นปีหน้าเป็นงวดชาวนาบางส่วนในภาคพื้นที่ภาคใต้ กว่า สามแสน รายเท่านั้น และเพื่อดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพและบรรลุวัตถุประสงค์ของรัฐบาล ในการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีรายได้สูงขึ้นจึงมีการพิจารณาราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงทุกสัปดาห์ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้มีเงินส่วนต่างถึงมือเกษตรกรเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่หายหกตกหล่นเพราะผ่านบัญชีโดยตรงของเกษตรกร จึงเป็นโครงการที่ชาวนาประทับใจรัฐบาลอย่างยิ่ง ขณะนี้เรายังเดินหน้าโครงการต่อไป นางมัลลิกากล่าว